ถ้าเรามีระบบที่ดีเนี่ยนะครับการพัฒนาท้องถิ่นก็จะเกิดตามมานะครับอย่างที่ผมเรียนครับเรื่องของการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเรามีระบบขนส่งที่ดีมีความปลอดภัยเนี่ยเราสามารถทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความมั่นใจในการที่จะท่องเที่ยว อย่างรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับความเร็วสูงเนี่ยเราดูข่าวในประเทศจีนนะครับเมืองทุกเมืองที่รถไฟฟ้าความเร็วสูงไปถึงเนี่ยนะครับมันมีการพัฒนานะครับพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และนั่นคือจุดที่เราต้องการอยากจะเห็นนะครับเราอยากจะเห็นเมืองต่างๆของเรานะครับจังหวัดต่างๆของเราเนี่ยมีการพัฒนา ไม่ให้ด้อยไปกว่ากรุงเทพมหานครนะครับวันนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องพัฒนานะครับจังหวัดต่างๆให้มีความเจริญทัดเทียมกับกรุงเทพมหานคร เพื่อให้นะครับพี่น้องเนี่ยครับสามารถอยู่ในพื้นที่เพราะท่านอย่าลืมว่าถ้าเมืองเนี่ยมันเจริญนะครับธุรกิจต่างๆก็จะไปอยู่ด้วยและยิ่งท่านไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้าไปกรุงเทพเพื่อหางานเนี่ยครอบครัวก็จะมีความสุขมากขึ้น วิถีชีวิตแบบไทยๆนะครับที่เราเคยทำเราเคยมีนะฮะที่ครอบครัวเนี่ยจะมีความอบอุ่นนะฮะญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันลูกหลานอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะกลับคืนมา ก็เรียนยืนยันนะครับว่าทุกอย่างที่เราบอกกับท่านในวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถ้าพวกท่านให้โอกาสกับไทยรักษาชาตินะครับในการเข้าไปทำงานให้กับท่านครับกราบขอบคุณนะครับ